ใน part นี้นะครับก็จะพูดถึง part ของ Effect นะครับ ว่าหลังจากที่เราอัดเสียงมาแล้ว edit เสียง clean เสียงมาแล้ว เราสามารถทำอะไรกับมันได้อีกนะครับ ใน part ของ Effect นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมาดูที่ช่องนี้นะครับ ปกติเราดูช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องของ Input Output เนี่ย มันคือการตั้งค่าไมโครโฟนตอนแรกใช่ไหมครับ ทีเนี้ย part ของ Effect จะอยู่ที่ track นี้ครับ ตรงนี้กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ Effect ครับ ตรงนี้นะครับ เราใส่ที่ตรงนี้ก็ได้ หรือใส่ที่ Mixer ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับกดที่ Mixer ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เอาอย่างง่ายแล้วก็ใส่ที่ track ตรงนี้ได้เลย ส่วนเอฟเฟกที่เราใช้ครับ แนะนำก่อนว่าจะมีอยู่ใช้อยู่ประมาณสัก 3 ตัว 4 ตัวนะครับ อย่างตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือตัวของพวก Equalizer นะครับ คือการปรับย่านความถี่ต่างๆนะครับ อยู่ในหมวดของ Filter และ EQ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็น Parametric EQ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้เราสามารถปรับแต่งย่านความถี่ต่างๆ ได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการจะ low cut เนี่ย ตัว L นี่คือ low cut คือย่านความถี่ต่ำๆที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นว่าย่านเสียงฮัมฮัมที่มันฮึมฮัมฮึมฮัมประมาณสัก100เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยครับ เราสามารถพิมพ์ตัวนี้ได้เลยก็ได้เป็นเลข100แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็ดึงลงแบบนี้นะครับ ดึงลงแบบนี้ นี่จะเป็น low cut นะครับ หรือถ้าเราจะดึงมือเลยได้ไหมก็ดึงได้ครับ ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 7 band ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถตัดย่านความถี่ต่ำทิ้ง หรือว่าจะ boost ย่านความถี่สูงให้มันสว่างขึ้นอะไรเงี้ย เราสามารถปรับได้นะครับ boost ย่านกลางอะไรเงี้ยนะครับลองปรับดูเล่นได้นะครับ นี่คือ Equalizer นะครับส่วนมากถ้าเป็นเสียง dialogue เราจะ low cut ประมาณสัก100 120 แล้วแต่นะครับ เสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิงก็จะขึ้นไปเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ อยากให้เสียงมัน bright มากขึ้น แล้วก็ boost ย่านที่เป็นย่าน high ขึ้นนิดนึง ให้มันมีเสียงแบบดูสดใส ดูใสมากขึ้นนะครับ ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีสูตรตายตัว แต่ให้รู้ว่าเครื่องมือ Equalizer ช่วยจัดการย่านความถี่ได้นะครับทำให้เสียงสะอาดขึ้นได้เหมือนกันนะครับทำให้เสียงสะอาดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้คือ Equalizer ต่อไปเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ช่วยจัดการเรื่องของ Dynamic ของเสียงพูดนะครับหรือเสียงร้องเพลงเนี่ย สังเกตว่าอันนี้ถ้าเป็นเสียงพูดอะความดังเบาของแต่ละช่วงจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับคอมเพรสเซอร์คือเครื่องมือที่ใช้จัดการเกี่ยวกับพวก dynamic ของเสียง ถ้ามันดังไปนะครับ หรือเบาไปเนี่ยคอมเพรสเซอร์คือตัวนี้นะครับ จะจัดการให้เสียงอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ผมจะแนะนำใช้เป็นตัว dynamic ละกันนะครับ ตัวนี้นะมันจะมีทั้งหมด 3 ตัวเนี่ย เราใช้เป็นตัวกลางนะครับ เปิดตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเราไม่รู้ใช้อะไรเราใช้เป็น แบบนี้ก็ได้ครับ แบบว่า soft compression เป็นแบบ preset แบบเนี้ยนะครับ มันจะช่วย ปรับให้เสียงมันดูสม่ำเสมอ ดูสมดุลมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แนะนำเฉยๆว่ามีเครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือถัดไปนะครับ ถ้าเราอยากได้เสียงที่มันแบบก้องๆนะครับนี่ผมปิดไปก่อนเนาะ เสียงก้องๆ เหมือนจำลองอยู่ในห้องนะครับ เราใช้เป็นเสียง reverb ได้นะครับ มีหลายตัวมาก ผมลองใช้เป็น Studio Reverb แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเนี้ย มี preset อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามี preset ให้หรือเปล่าผมไม่มีตัวนี้นะครับ
สู่รายการ Podcast Demo
อันนี้คือเปิด reverb นะ ปิด reverb
EP 1 วันนี้ผมจะมาสาธิต
อันนี้เปิดลองให้ room size เปิด decay คือเสียงตามไม่เยอะ
วิธีการทำ podcast ด้วยโปรแกรม Adobe Audition
เสียงหลักๆที่เราต้องปรับนะครับ คือ wet กับ dry เราต้องการให้เสียงจริงเยอะก็ปรับไปที่100
ครับ มาสาธิต
อยากให้เสียงของ reverb เยอะเสียงจริงน้อยๆก็เอา dry ลงเอา wet ขึ้นเยอะๆก็ได้ จะมีแต่เสียงก้องๆแล้วนะครับตอนนี้
โปรแกรม Adobe Audition ครับ เรามาลองฟังกันดูนะครับว่า
อันนี้คือเสียงที่มันก้องๆนะครับ
ผลงานที่เราอัดไปนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับใช้เป็นเอฟเฟกต์นะครับในการช่วยเล่าเรื่องของเราได้นะครับ หรือจำลองเสียงห้องนะครับ นี่คือ part ของเอฟเฟกต์ นะอีกเทคนิคหนึ่งที่แนะนำครับ สมมุติว่าเรามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งแล้วเราอยากจะ ทำให้เป็น jingle ของพอดแคสต์หรือว่าจะต้องการให้มันมีลักษณะของเสียงที่มัน ดังขึ้นเบาลง นะครับ ตามอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถใช้ เครื่องมือ volume เหมือนของ EP ที่แล้วได้นะครับ อันนี้จะลอง วางให้ดูนะครับ part นี้เป็น part ของการเขียน automation นะครับ สังเกตว่าเสียงเพลงที่ได้มาเนี่ยจะดังกว่าเสียงพูด สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยคือควรจะให้เสียง พูดนะครับ เป็นเสียงที่ มี priority เป็นอันดับแรกคือเสียงดังนะครับ ดังกว่าที่สุด เป็นเสียงที่ดังที่สุดนะครับ ลองฟังเพลงดูก่อนนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Demo EP 1 วันนี้
เรารู้สึกว่าอันเนี้ย เสียงเพลงมันค่อนข้างจะดัง ดังมากนะครับ เราสามารถลด volume รวมได้ก่อนตัวนี้ครับ คลิกที่เส้นสีเหลืองเนี่ย แล้วดึงลงมาได้เลย นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Demo EP 1
นะครับ ทีเนี้ยเราอยากจะให้เสียงของเพลงมันเหมือนกับ DJ คือการเปิด fader ให้มันค่อยๆดันขึ้นไปนะครับค่อยๆดัง แล้วก็ค่อยๆเบาลงก่อนที่คนจะพูด แล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ โดยการใช้ เมาส์เนี่ยคลิกที่เส้น volume ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เป็นจุดขึ้นมาแบบนี้สีฟ้า 2 จุด ผมต้องการให้เพลงค่อยๆดังขึ้นมานะครับ ผมก็ค่อยๆดึง เส้นหน้าลงแบบนี้ นะครับ หรือ จะใช้เฟดได้ไหมใช้ตรงนี้ก็ได้ครับค่อยๆเฟดแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองใช้เป็นจุดเนาะ แบบนี้อ่ะลองฟังดูเพลงค่อยๆดังขึ้น
สวัสดีครับ
และเมื่อถึงเสียงพูดตรงนี้ผมอยากจะให้ เสียงเพลงค่อยๆเบาลงผมจะให้เพลงเบาลง ก่อนเสียงพูดนิดนึงก็คือจุดให้เกิดจุดสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ จุดอีกทีนึงตรงนี้ แล้วก็ดึงลง แบบนี้ลองฟังดูครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ
ถ้าดังไปก็ดึงลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับให้มัน smooth นิดนึงเส้นชันๆน้อยๆหน่อย
เข้าสู่รายการพอดแคสต์ สวัสดีครับ
ให้มันซึมไปเยอะๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ Demo EP 1 วันนี้
ผมต้องการให้หลังจากพูดคำว่า EP 1 แล้วเสียงมันหายไปก็จุดอีกทีนึง2ที แล้วก็ดึงให้มันหายไปเลยแบบนี้
Demo EP 1 วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำพอดแคสต์ด้วย EP 1 วันนี้ผมจะมาสาธิต
และผมต้องการจะตัดนะครับ สิ่งที่ไม่ใช้ออกไปก็คือแค่กดใบมีดโกนแล้วตัดทิ้งไปเลยแบบนี้นะครับ เอาออก เราก็จะได้ Title Jingle Podcast หรือจะทำกับเสียงอื่นๆก็ได้นะครับเป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ด้วยกันได้ นะครับทีนี้ข้างหลังล่ะเราอยากจะให้มีแบบนี้เหมือนกันเป็นเพลงปิดรายการก็ทำได้ครับก็คือ Copy ไปนะครับ Ctrl C Command C แล้วไปวางแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็แก้ตัว Automation ตรงนี้นะครับ ได้เหมือนกันแก้จุดตรงนี้ ดึง แบบนี้ก็ได้ครับนะเฟดเอาช่วยด้วยอ่ะ
ที่เราอัดไปนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มันเริ่มไม่ค่อยสวยผมขอเริ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่คือตัวอย่างของการใช้ Automation กับ track เพลงนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องให้เสียงของ Dialog นะครับ เสียงพูดเนี่ยเป็นอันดับความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนเพลงเนี่ยก็ให้ลดลงมาอยู่ในระดับเดียวกันหรือเบากว่านิดนึงได้นะครับ โอเคล่ะสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วมีหลายๆเสียงใส่ sound effect อะไรวางลงไปเนี่ยนะครับ เราจะ export เสียงออกมาใช้นะครับ เราก็ลากรวมก่อนก็ได้แบบนี้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ export แล้วก็ multi-track mix down แล้วก็ entire section แบบนี้ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อไฟล์ของเรานะครับ ก็สมมติว่าผมจะเอาชื่อนี้เลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก mix down เป็นวันที่ละกัน สมมติว่าผมอัดวันที่ 14 02 นะครับ 66 แบบเนี้ยนะครับ เลือกที่เก็บนะครับ location สำคัญมากว่าเราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมอาจจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ โฟลเดอร์ podcast นะครับ ตัวนี้ไฟล์ format นะครับ เลือกได้นะครับ แนะนำให้บันทึกเป็นไฟล์ .wav หรือไฟล์ wave นะครับนะถ้าเป็น podcast บางที่จะรับเป็น mp3 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์มาตรฐานในการทำงาน แนะนำให้บันทึกไฟล์เป็น .wave นะครับ แบบนี้ แล้วก็ save นะ เช็คดูว่า sample type ที่เราเลือกไว้ 24 บิต 48 Hz เนี่ย 48 kHz เนี่ย ตรงไหมถูกต้องนะครับ แล้วก็ Open File After Export เนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับนะโอเค ผมก็จะทำการกดโอเค Export เร็วมาก นี่คือเสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้เราไปฟังกันว่าที่อัดมาเมื่อกี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนมาสาธิตบ้างครับนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ไม่ยากมากนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่การบันทึกเสียง การ edit การใส่เอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าการทำ automation track นะครับนะก็หากมีข้อสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ